ขออนุญาตถามแล้วกัน เพราะว่าคือจริงๆดิฉันเองเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้ว่า ถ้าพี่ทั้งสองคบกันนะคะ รู้อีกทีแต่งงานเลย ก็ไม่รู้ไปคบกันตอนไหน ก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตถามว่ารู้จักกันได้ยังไง
ฝ่ายตรงข้ามจ้างพิธีกรมาปะวะ
ปิ๊งกันยังไงทั้งสองฝั่ง อะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เอาประมาณนี้ก่อน รู้จักกันที่ไหนคะรู้จักกันได้ยังไง มาซื้อเหล็กหรืออะไรยังไงคะ
ฮัลโหลครับ ก็ก่อนอื่นต้องเรื่องความหลังนิดนึงนะครับ เรื่องที่มาที่ไปนะครับ ก็ ต้องขอบคุณบริษัทนะครับที่ทำให้เรามาเจอกันนะครับ เนื่องจากผมก็เป็นพนักงานบริษัทโอเวอร์ไลน์นะครับ ทางก้อยก็เป็นพนักงานบริษัทโอเวอร์ซี แล้วก็โดยทางคุณนุ่มสิทธิ์เมื่อกี้ก็ให้ผมดูในด้าน engineering เรื่องงานเหล็กนะครับ ก็เลยต้องรู้เรื่องเหล็ก เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีความผูกพันกับงานเหล็ก ก็ต้องสั่งเหล็ก ทีนี้ก็ไปเจอกับ ร้านเหล็กวีโอเวอร์ซีก็นะครับ ก็ด้วยความที่สั่งไปสั่งมาก็ไปเจอกัน นะครับ ก็เกิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นมา สานกันต่อไปจนกลายเป็นวันนี้ครับ
งั้นเดี๋ยวถามฝั่งเจ้าสาวบ้าง ประทับใจเจ้าบ่าวตอนไหนคะแบบอุ้ยเห็นทีแรกหล่อจังเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เห็นตอนแรกนะคะไม่ประทับใจแล้วก็ไม่ได้ชอบด้วยไม่ได้รักด้วย แต่พอได้มีโอกาส คุยกันไปสักพักหนึ่งนะคะก็เห็นในความดีแล้วก็ความจริงใจของเขาก็เลยแพ้ความจริงใจของเขาค่ะ
แพ้ความดีนะคะ ก็จริงๆแล้วไม่ได้มีโอกาสสัมผัสเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากแต่เรามีโอกาสไปงานนะคะที่บ้านญาติๆด้วยกันก็ คุณพี่ต้อมนี่จะตื่นแต่เช้าค่ะลงมาตำน้ำพริกทำกับข้าวนะคะพี่ก้อยนี่ก็จะเป็นนักชิมก็ จะเห็นได้ว่าคงจะเป็นเจ้าบ่าวที่น่ารักนะคะทำกับข้าวกับปลาดูแลน่าจะดูแลภรรยาได้ดีนะคะก็ คิดคำถามต่อไปนะคะ จะมีทายาทกันเลยไหมสักกี่คนอะไรเงี้ย ให้เจ้าบ่าวเป็นคนตอบไหมคะพี่ก้อยยื่นมาทางเจ้าบ่าว
ก็โดยอายุนะครับ ก็น่าจะมีเลยครับ พยายามอยู่ครับ กำลังพยายามอยู่
พยายามอยู่เอ๊ยยังไงพยายามอยู่
ครับ ก็พยายามให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ เอาใจช่วยนะคะพยายามเริ่มพยายามวันนี้ไม่ใช่พยายามอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยว ใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะอันนี้คิดว่าคงน่าจะเป็นคำถามเบสิกสุดแล้วก็ ฮันนีมูนคงก็เดี๋ยวค ไปคิดกันอีกทีเนาะว่าจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวเราเข้าพิธีการอีกช่วงสุดท้ายนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติวันนี้แล้วกันนะคะ เชิญค่ะ
ครับในวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ แขกท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในงานนี้ก็เพื่อนๆนะครับแล้วก็น้องๆทั้งหลายนะครับที่ พร้อมเพรียงกันมางานนะครับก็มากันไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับก็รู้สึกดีใจนะครับตื้นตันใจนะครับก็มีคนมาร่วมยินดีหลายคนนะครับก็ พูดอะไรไม่ออกครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอ ฝั่งเจ้าสาวแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าเมื่อกี้เจ้าบ่าวขอบคุณและให้เจ้าสาว ฝากอาจจะเป็นคำมั่นสัญญาหรืออะไรก็ได้ที่ตอนนี้มีสักขีพยานเต็มเลยจะขออะไรจากเจ้าบ่าวนะคะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดเค้กกันนะคะเรียนเชิญ
ก็ จริงๆเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะทุกวันนี้ก็อยากให้เขาเสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่อยากให้มากไปกว่านี้หรือน้อยไปกว่านี้แต่ขอให้ได้อย่างนี้เหมือนเดิมอะค่ะ
อุ้ยได้ยินเสียงแว่วๆจากหน้าเวทีว่าให้หอมแก้ม หอมแก้ม เอาเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ช่วยกันนับช่วยกันนับนะคะ ทุกคนช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม หอมแบบทะนุถนอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูเจ้าสาวบ้างนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวบ้างนะคะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม ยิ่งลงไปนะคะ ค่ะ ก็ลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ จุดเทียนมงคลแล้วก็ตัดเค้กนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลของการเริ่มต้นชีวิตคู่นะคะ ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวต่อไปนะคะ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ